ทำอะไรกันคะสาวๆ ทำอะไรกันลูก
ตกปลา
ตกปลาแล้วชะเอมทำอะไรลูก ดักอะไรคะ
ตักนี้
ฮะ
เอ้ยปลาหล่น เอ้า เอ้า ครึ่งถึงครึ่ง ดู เอ้าปลามาหาย
ไหนชะเอมตกหมึกหน่อยสิ ตักหมึกหน่อย
นี่ของเฮม
หมึกหมึกหมึก
เนี่ย
อันไหนหมึก อ๋อไหนโอเควางเลยค่ะถูกต้องวางเลยลูก เอากุ้งชะเอมเอากุ้งหน่อย
กุ้งนี้ เอาวางไว้ก่อน
สุกไหมอ่ะ
ไม่เคยชัวร์
อ้าว
มัน
กินได้เปล่า
ยัง
ยัง
เนี่ยมันเดินนิ่งให้เยอะเลยเนี่ย เอาปลานี้ให้ทองปลานี้ให้ทอง <laughs> เอาปลาไหน